สวัสดีครับ เอฟ ซี ที พี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกๆท่านนะครับ บาปกรรมเวรกรรมนี่มีจริงๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ใครทำอะไรไว้ ย่อมได้รับผลนั้นจริงๆนะเรื่องนี้ผมเชื่อสนิทเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน เมื่อวานเนาะผมก็ได้เข้าไปดู ได้แวบไปดูคลิปของน้าชายคนนั้นนะครับก็ได้พูดถึงว่าที่ผ่านมา สองสาม ปีเนี่ยที่เขาสร้างวีรกรรมไม่ดีกับลุงกับป้าใช่ไหม ที่เขาด่าลุงด่าป้าเนี่ยครับ ด่าสารพัด เพื่อแลกกับเงินบาปที่เขาหามาได้นะครับจากการด่าทอพี่เขยพี่สาวนะครับ ก็ในคลิปนั้นนะครับผมก็รู้สึกว่าเขานี่จะ สำนึกนะ สำนึกสิ่งที่เขากระทำมา หรือว่าการเวลาเนี่ยทำให้เขาเปลี่ยนไปหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะไม่รู้ว่าเขาออกมาขอโทษพี่สาวพี่เขยของเขานั้น เขาจะมีความจริงใจหรือไม่จริงใจอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ หากการกระทำของเขา ที่เขาออกมาพูดนั้นสำนึกจริงๆนะ บาปกรรมต่างๆที่เขาได้ทำกับพี่ กับพี่เขยนะมันน่าจะเบาบางลงนะครับ แต่หากว่าเขาทำไปโดยไม่ได้ มีความจริงใจใดๆเลยแต่ผลกรรมนั้นก็จะเข้าหาเขาเองนะครับ แต่ในมุมมองของผมเนาะ มุมมองที่ว่า น้าคนนั้นออกมาขอโทษพี่ พี่สาวพี่เขยนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีอะนะที่เขามีความสำนึกนะครับสำนึกผิด ในการกระทำของเขา ผลกรรมต่างๆเนี่ยทุกวันนี้มันส่งผลให้เขาแล้วไง เงินทองที่เขาหามาได้นะเขาก็รู้ตัวเองนะน้าคนนั้นเขาก็รู้ตัวเองดีว่า เอฟ ซี พอตอนี่เกลียดเขา เกลียดเขาอย่างเข้าไส้เลยแหละ ที่บรรดา เอฟ ซี พอตอจะยกโทษให้ง่ายๆเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะครับเขาก็รู้ตัวเขาอยู่ แต่เขาก็คง สำนึกแล้วว่าเงินบาปที่เขาหามาได้นะ ตอนนี้ผลกรรมนั้นที่เขาก่อมันกำลัง วกกลับไปหาเขานะครับ ทรัพย์ที่เขาหามาได้มันก็จะเสื่อมมันก็จะหายไป ในการใช้จ่าย ที่เขาจะต้องต่อสู้คดีความกับผู้หญิงคนนั้นนะครับ มีเรื่องบาดหมางกัน ฟ้องร้องกันนะครับ เห็นน้าคนนั้นบอกว่า จะมีการจัดหนัก ฟ้องนะครับหลายคดีนะรู้สึกว่าจะหลายคดีกับผู้หญิงคนนั้นนะครับจะเป็นการต่อสู้คดีความในทางชั้นศาลน่ะ น้าชายคนนั้นก็ยังบอกเลยนะยังพูดออกมาเลยว่าจะใช้เงินเท่าไหร่ผมก็จะสู้ผมก็จะจ้างมาสู้ คือจะสู้คดีกับผู้หญิงคนนั้นนะครับ นี่แหละครับมันเป็นบาปกรรมที่เขาได้ก่อเวรกรรมที่เขาทำนะผลกรรมใดๆก็ตามที่เขาได้ก่อไว้ เขาก็ย่อมจะต้องได้รับผลกรรมอันนั้นนะครับที่เขาได้ทำ ทรัพย์ใดๆก็ตามที่หามาได้ ด้วยเงินบาปนะครับการใส่ร้ายป้ายสีด่าทอเสียดสี มันก็จะพบกับความหายนะนะครับ ตอนนี้เขาก็รู้สึกสำนึกผิดนะเขาก็รู้ตัวว่าไม่มี เอฟ ซี พอตอคนใดที่จะยกโทษให้เขานะครับเพราะว่าเขากระทำผิดมานาน เขาก็รู้แก่ใจอยู่ และเขาก็ยังบอกเลยว่าที่เขาเนี่ย น้าคนนั้นนะมีคดีความมากมายอย่างนี้ เอฟ ซี พอตอก็คงจะสะใจละมั้งเนาะสะใจได้รับ บทเรียนครั้งนี้ไงที่เขามีคดีความเนี่ยมันจะต้องใช้เงินนะครับ สู้คดีกันในทางชั้นศาลเนี่ย การสู้คดีกันในชั้นศาลเนี่ยมันไม่ใช่จะจบกันง่ายๆนะครับมันใช้เงินเยอะ ค่าใช้จ่ายนะครับค่าทนายความค่าเดินทางค่าใช้จ่ายจิปาถะนะครับในการต่อสู้คดีความมันไม่ใช่ว่าจะสู้กันและจบในวันเดียวนะครับมันใช้เวลานานยิ่งมีหลายคดีก็ยิ่งใช้เงินเยอะนะครับสิ่งนี้หรือเปล่าทำให้เขารู้สึกสำนึกนะครับเขาออกมาขอโทษพี่สาวพี่เขยเนาะ แต่ว่าใครจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยนี่ก็เป็นเรื่อง ส่วนตัวของใครของมันนะครับแต่ผมมองว่าที่เขาออกมาสำนึกแบบนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดีมีแนวโน้มที่ดีนะครับ นะครับ หากเขาสำนึกจริงเนาะเขาก็จะผ่านพ้นนะครับ ส่วนบรรดา เอฟ ซี ต่างๆจะให้อภัยหรือไม่ก็สุดแท้แต่เนาะอันนี้เราไม่ว่ากันนะครับไม่ขอก้าวล่วงลุงจะให้อภัยหรือไม่ป้าจะให้อภัยหรือไม่อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของลุงของป้านะครับแต่ผมมองแล้วว่าที่เขาออกมาพูดนี่มันมีแนวโน้มในทางที่ดีว่าเขานี่ รู้สึกสำนึกนะครับรู้สึกสำนึกผิด แต่จะจริงใจหรือไม่อันนี้ก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นเวรเป็นกรรมของเขานั่นแหละครับนะเขาก็รู้ตัวดีนะว่า เอฟ ซี พอโตนี่เกลียดเขาเขาก็ดุดำนะครับใครบ้างจะไม่เกลียดล่ะ ด่าพี่สาวพี่เขยตนเองมาสองปีสามปี นะครับ เพิ่งมาซาช่วงปีที่สี่ เริ่มไม่ค่อยด่านะครับช่วงนี้ไม่ด่าลุงด่าป้าเลยนะครับ มันก็มีแนวโน้มที่ที่ดีขึ้นนะครับในมุมมองของผมนะ อย่างผมนี่ผมไม่อาฆาตพยาบาทใครทั้งสิ้นนะไม่เกลียดไม่โกรธไม่แค้น ผมถือเสียว่าใครก็ตามสร้างกรรมใดไว้กับเขาย่อมได้รับผลแห่งกรรมที่เขาก่อนะครับมันหนีไม่พ้น ทุกวันนี้รู้สึกว่าน้าชายคนนี้เขาจะรู้สึกตัวนะครับเขารู้สึกว่าเขานี่สำนึกผิด ที่ได้ก่อกรรมก่อเวรได้เงินบาปจากการด่าพี่สาวพี่เขยนะครับ ที่เขาออกมาพูดนี้มันเขาสำนึกผิดนะครับ แต่จะจริงใจหรือไม่อันนี้ไม่รู้มันอยู่ที่ตัวเขานะครับหากเขาสำนึกผิดจริงๆมันก็เป็นผลดีแก่เขานะครับ บาปบุญคุณโทษต่างๆมันก็จะได้ลดลดลาวาศอกลงนะครับ เบาบางลง แต่หากเขา ไม่ได้สำนึกเขานั่นแหละก็จะเป็นผู้ได้รับกรรมเวรนั้นนะครับ ระยะเวลาสี่ปีนี่ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับสารพัดเลยการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี ผู้คนในสังคมก็หูตาสว่างขึ้นนะครับตาสว่างกันเยอะสิ่งที่เราไม่ได้เห็นไม่ได้รู้มันก็รู้มันก็ได้เห็นนะครับการเวลาผ่านไป นะครับสิ่งต่างๆที่หมกเม็ดซ่อนไว้ที่บ้านสี่กอมัน ทยอยออกมาจากปากพวกเขานะครับทำให้เราได้รู้นะ นี่แหละครับกรรมเวรใดก็ตาม กรรมชั่วใดก็ตาม เมื่อคุณได้ก่อคุณได้ทำไว้คุณนั่นแหละเป็นผู้ได้รับสิ่งนั้นนะครับ เอฟ ซี พอตทุกๆท่าน ก็แล้วแต่ นะครับใครจะพิจารณายังไงก็สุดแท้แต่ท่านนะครับส่วนผมนี่ผมไม่จองเวรอาฆาตพยาบาทใครทั้งสิ้นนะครับ ขอแค่ลุงพ้น วิบากกรรม ชนะคดีความอันนี้ผมก็ถือว่า สุดยอดแล้วครับสิ่งที่ผมได้ติดตามมา และให้กำลังใจลุง